ก้อยรัชวินเปิดคลิป reaction ตูนนาทียกเลิกเกมเลสเตอร์พบสเปอร์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่ตีตั๋วชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 สำหรับก้อยรัชวินและตูนบอดี้สแลมพร้อมกับน้องทะเลลูกชายตัวน้อยวัยกำลังซน แต่ทว่าหลังจากที่มีการประกาศยุติการแข่งขัน เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของบรรดานักเตะ เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นสนาม ทางด้านก้อยรัชวิน ที่นั่งฟังข่าวอยู่บนอัฒจันทร์ก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอ และแชร์ผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ @รัชวินวงศ์โดยเผยให้เห็นภาพของคุณสามีตูนบอดี้สแลมที่กำลังนั่งกอดลูกชายตัวน้อยบนตัก ซึ่งทั้ง 3 คนตั้งใจสวมเสื้อทีมโปรด มาเพื่อเป็นกำลังใจนักเตะแบบพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมกับพูดว่าเสียดายเนอะไม่ได้เล่นเลย โอ้ อุตส่าห์ใส่ชุดมาเชียร์นะครับ เสียดายฝนตก แต่ถึงแม้ว่างานนี้จะต้องพลาดชมการแข่งขันที่ตั้งตารอคอยมานาน แต่ก้อยรัชวินก็ไม่ลืมที่จะเก็บเอาบรรยากาศจากขอบสนามมาฝากให้แฟนๆได้ชื่นชมความน่ารักกันอีกด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ